มีอะไรเกิดขึ้นที่ร้านน้องมาต่อยนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนเยอะจังนะจ๊ะ พ่อพ่อ
กระเป๋าเลยพี่น้อง
คืออะไรพ่อ
จกกระเป๋าแล้วครับพี่น้อง โอ้
โอ้
โอ้ หืม
กระเป๋าใบนี้มีอะไร
รับอะไรเนาะ
หืม
โอ้
โอ้
คืออะไรเอ่ย
แบ่งพัน หลายใบย้ายสิ
แบ่งพันนะไม่เท่าไหร่หรอก แบ่งพันนะไม่เท่าไหร่นะเมียผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
ไม่มันคือมีสองพันสันตัว
เนอะ
มันต้องสามพันนี่วะแม่ผู้ใดเอาเงินคอยไปบ่ได้
อะไรเท่านี้
สงสัยคอยไปเอาก่อนละมา
คาซี่คอยระวังเด้อ
อืม บานเอาแบ่งพันออกมาให้ไผเนาะพี่น้องบาทที่นี่ อืม เฮ้ย
โอ้ย
ตกอีกแล้ว
ตกใจทะยาย
เดี๋ยวให้ผู้ใดเร็วคอยสิว่า
ให้ผู้ใดให้ค่อยวะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายจำลองคนโก้สุริโยบ้านโก
ลุ้นลุ้นนะคะทำไมหลายแบงค์จังเลยนะคะ
อืม
ลุ้นๆค่ะลุ้น
อืม
อันนี้น่ะ
ขอบคุณครับ
เงินที่น้องเป้ฝากมาให้เจ้าเด้
โอ้
พ่อมาต่อย
อ
อ๋อ
จับให้แม่หน่อยแม่จะรับ
มาที่นี่กันเลย
เงินที่ฝากมาพร้อมกับลุงวาง ว่า
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
คนที่ เอฟ ซี ฝากมาให้เขายังไม่ได้ให้เจ้าเขาบอกว่าเขายังไม่ให้เจ้า
ค่ะ เข้าใจอยู่ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าให้เมียผู้ใหญ่สามพันให้ลุงวางสามพัน
อ๋อค่ะ
นะแต่เขายังไม่ได้โอนเขาบอก
ค่ะเข้าใจค่ะ
แต่บัดทีนี้นะเมื่อเช้านี้น้องเป้นะโทรมาหาแม่แต่ตอนดึก
อืม
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเข้าบัญชีให้แม่แล้วแม่ก็ไปมอบให้แม่ผู้ใหญ่เด้
อ๋อค่ะ
อ ที่เมื่อคืนนี้เจ้าให้สัมภาษณ์เขานะเจ้าก็ต้องไปแก้
เราก็ไม่ได้ว่าอะไร สัมภาษณ์ใคร
สัมภาษณ์ใคร
ไอ้คุณละออไง
ละอ่อนเลย
เมื่อคืนนี้คุณดัชนีนะ
คุณรัชนี คุณรัชนีออกคลิปเหรอ
บอโล ไม่
ออกไหมยัง
ไม่รู้แต่นั้นมาถามอ๋อเพราะเราทำคนละช่อง
ก็ออกมาเมื่อคืนนี้เด้
อ๋อพี่อ๋อทำคลิปเหรอ
ทำหรือเปล่าเราไม่รู้เลย
ไม่ ถ้าเกิดว่าเขาทำคิดก็คือโมฆะ
ไม่พวกเราไม่ไม่ได้ทำคลิปอะไรค่ะยาย
พูดให้ฟังเฉยๆคือโอเคจบเมียผู้ใหญ่พอจบ
โอ้ ค่ะจะเพราะเป็นผู้ใหญ่ยังไม่ทำ
อืมโอเค
อันนี้ว่าน้องเป้ผักให้ละเด้อสามพันนี่นะ
คลิปอะไรนะ ค่ะ
ให้เจ้าไปซื้ออะไร
แพมพูดให้ยายแก
แล้วแต่เจ้าเพราะว่าน้องเป้น่ะเขาผักมาเมื่อเช้านี้เด้อได้รับแล้วเจ้าน่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะก็ได้รับแล้วนะคะ
อาจารย์อ่า
ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะยาย
ก็รู้แล้วแต่ว่าให้ เอฟ ซี เขาบางคนเขาไม่เข้าใจนะคะ
ค่ะ ก็เข้าใจเลยนะคะ ว่าได้รับแล้วค่ะ
ยายจำลองเป็นคน
นี่นะครับก็
มาฝากให้
เป้เป้ฝากมาทางยายรอง
ได้ได้รับแล้วนะครับเนาะ
เป้ครัวอิ่มพุงกลางค่ะ
อ่าเป้โคอิ่มพุงกลางนะครับเนาะ
เออเขามาพูดวันนั้นแต่เขายังไม่ได้โอนเงินเข้ามา
โอ้
หนูก็เข้าใจอยู่เพื่อนก็บอกไว้อยู่เพราะว่าเป้บอกว่าเขายังไม่โอน
เออ เออ
แกก็บอกว่า
แต่ถ้าว่าเขาโอนเขาจะมามอบให้
เมื่อไหร่เราจะให้เขาก็บอกว่าอย่างนี้ บอกกับแม่ผู้ใหญ่อย่างนี้แหละค่ะ
ก็รู้แล้วเมื่อไหร่จะให้แต่ว่าน้องเป้เขาไม่มีเวลาเด้เนาะ
โอเค
แม่ผู้ใหญ่ยังไม่ได้พูดนะว่าเป้จะให้ตอนไหน ยังไม่เคยพูดแม้แต่
อืมโอเค
ก็ก็รู้แล้วว่าเจ้านะ
คำเดียวค่ะค่ะ
โอเค
ไม่ได้พูดแต่วันนี้นะ ให้แล้วค่ะ
เออ
รับมอบแล้วค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะยายรองแล้วก็คุณเป้
โอเค
ค่อยต้องตาม
นะคะ
นี่
ให้ที่สุดค่อย
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เออ
ขอบคุณมากๆเลย
ค่อยเป็นคน
<laughs> อ่า
นะคะ
บอบแม่นแต่จะมากินมาม่าช่องยายจำลองหรือช่องเจ้าช่องใครค่อยก็บ่มัก
ช่องใครก็ไม่กินหรอกค่ะมาม่านะ
เออ
อืมค่อยค่อยบ่ชอบ
คะ ขอบคุณนะคะยาย ขอบคุณนะคะพี่เป
ค่อยต้องตามที่ชุดถ้าใครมีปัญหามาเลย
้
นี่
ค่ะได้รับแล้วนะคะ
ค่อยแก้ให้หมด
รับแล้วค่ะ
คนจริงเสียงจริงนะคะ ต้องคุณยายนะคะ
อืมค่อยค่อยบ่มักได้ถ้าคนเอาเปรียบนี่ค่อยบ่มักเลย
ยอด
โอ้ย
ไอ
กินคนเดียวเธอนางแห้ง
ก็ขอขอบคุณยายมาก ๆ เลยนะคะ
ยายยายกินไม่ได้
แล้วก็พี่เป้ด้วยค่ะ
ค่อยบอกว่าค่อยบอกกับเจ้าว่าค่อยต้องตามค่อยต้องเช็ดต้องตามล้างตามเช็ดไม่ไม่งั้นไม่ได้
ยายกินไม่ได้ครับจะหลายหนังแห้งยายไม่มีฟัน <laughs> ยายไม่มี อ้าวอ้าวนี่ก็
ถึงว่าไม่ได้มาก็ช่างค่อยต้องตาม
เอ่อคุณยายจำลองก็มอบเงินให้กับเอ่อท่านแม่ผู้ใหญ่แล้วนะครับเนาะ
ใช่
เป็นเงินทั้งหมด
สามพันบาท
สามพันค่ะนะคะ
สามพันบาทนะครับทุกท่านเนาะนี่ครับเนาะ
แต่ต่อไปนี้ค่อยจะมอบ
ก็ เออ
ของขวัญให้คนที่รู้ใจค่อย
เออ
อ๋อเหรอคะ
รู้ใจค่อยที่สุด
เออ
ค่ะ
เออ
ในบ้านโกโก้เนี่ยเขารู้นิสัยยายเพราะเขาเคยอยู่เคยกินเคยสัมผัส
เออ
จ้า
เคย รู้นิสัยยาย
ค่ะ
เออแต่แต่ว่ายายก็ไม่ได้มอบ
ค่ะคลิปนี้ก็
แบบเป็นเงิน
อืม
ยายก็มอบ
ผู้ใหญ่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
เขารู้นิสัยยายเพราะว่ายายนะเป็นคน
ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ช่องพ่อนิ่มด้วยนะคะ
รักเขาแล้วแล้วแต่ว่ายายเป็นคน
แม่ผู้ใหญ่ก็ ขอ
ถ้าด่าก็ด่าตรงๆด่านี่คือไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าด่าแล้วจะเกลียดเขานะ
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า
ด่าให้เขา เพราะว่าเรารักเขาเราถึงด่าเขาเนาะ
อืม
ให้เขารู้อย่าไปอัน
อืม
ไม่ไม่เรียกว่าด่าคุณแม่
นี้มาก เตือนบอก
เตือนบอกสอน
บอกสอน แต่สอน
สอน
บอก
เสียงดังหน่อย
เออสอนเสียงดัง
บอกสอนเสียงดัง
ก็นิสัยยายแบบนี้ค่อยก็ยังว่าสวัสดีค่ะ
เออแม่น
มันบ่แม่นค่อยได้บาดนี้ แม่นละวะสังพง
<laughs> ครับ
มันบ่แม่นยายเลยไป
เออ
สวัสดีค่ะยังไงนะคะ เอฟซีค่ะ
มันไม่ใช่นิสัยของยาย
บ่แม่นนิสัยค่อยค่อยขอบอกเลยนะตั้งแต่
นิสัยของยายต้อง โป๊กโป๊ก
โป๊กโป๊ก
โป๊กโป๊กตรงตรง
เออ
คำพูดแบบว่ามันบ่ม่วน
อืม ใช
อืมมันบ่ม่วนแต่ว่าอันจริงใจหรือจริงโจ้นะให้กระดูไป
่ เออ
จริงใจค่ะ
เออ
อ๋อ
จริงใจค่
จริงใจมาก
เอาเอาแค่นี้แหละไอ้ปาน
ะ
จ้า
หรืออะไรมันก็รู้ตั้งแต่
โอเคนะครับเนาะขอบคุณมากนะครับ
น้อยๆเนาะนะ
โอ
สำหรับ
แต่ว่านี่
เค
คลิปนี้ครับสวัสดี
โอ้ยยังไม่ได้จบได้คอย
ก็
อ้าวอ้าวจ้าเอา
สิมอบของให้อยู
โอ้เอ
่
เรามอบของให้ใครคนคนนั้นคือใครไป
า
คนคนนั้นบอก
ดูกัน มอบเลยคลิปใหม่
คนคนนั้นเป็นใคร
เฮ็ดอะไรไหม
นี่นะ
เออเดี๋ยวจะขึ้น
คนคนนั้นเป็น
เอาขอบคุณมากครับสำหรับ
ขึ้นคลิปก่อนนะคะ
ใคร
คลิปนี้ครับสวัสดีครับ
คลิปนี้ก็จบแล้วเอาคลิปใหม่
คลิปไมโลด
คนคนนั้น
เจ้าไปใส่
อ๋อ
อืม
โอ้
อ๋อ
สังพง
จังพง
ป้าดคึกคักแท้ค่ะมาจาก
ปาดก็คือรอแท้พอจังพงบ่หูตัวอีก
เอาใจ
โอ้โห
ได้เนี่ยบัดนี้
ไม่รู้ตัวนะเนี่ยว่าเป็นใคร
โอ้โห เท่มากเลย
โอ้
ส่ง
ให้ใครเนาะ
ให้เจ้า
ให้แม่สังพง
โอ้
มาเลยอ่า
ให้ผมอ่ะ
ส่ง
ส่งนะคะ
ส่งส่งก็คือกางเกงนะ
ส่ง
กางเกง
คะ
ขอบคุณมากนะครับ
เพราะว่ามันหลมเจ้าอยู่แล้ว
ส่งนะคะ ไปนะคะ
นี่
พอดี
ค่ะ มอบกางเกง นี่นะคะมอบกางเกงนะคะ
ว่าเท่เท่ไปใส่มาเบิ่งดูสัง
กางเกง
จะมองไม่คุยลี่นี่วะ
พงเอ้ย
มาจาก
อ๋อคือคัก
เป็น
สังพง
เนี่ย
กางเกงจาก เป็นกางเกงจากต่างประเทศเลยนะคะ
ไปใส่มาให้ตู้ข่อยเบิ่งเด้อ
เอาจริงไหมพ่อพงยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะได้อะไรนะคะ
อุ้ยสีแดง
อืม
กำลังงมลงคลิปอยู่งาบงาบอยู่
นกว่าสิลงคลิปอยู่
เอาเจ้าคือบลงสะ
เซอร์ไพรส์ก็คือ
มาเซอร์ไพรส์ก่อน
อ๋อเสื้อผ้าอีหลี
ช่างพง
นะคะ
แม่มาต่อยบ่อนี้
ค่ะแม่มาต่อยนะคะ
เอิ้น
อันนี้
อ๋
มาดู
อันนี้ของแม่มาต่อยอยู่
อ
อ
ไหน
เอิ้นมาดูแม่มาต่อยนะแล้วถ่ายภาพนี่
ืม
แม่มาตาย มาเอาของเสื้อผ้า
เบิ่ง
โอ้โหอีกครับเถอะ
แม่มาต่อยเอ้ย
ใหญ่เซอร์ไพรส์
อันนั้นละมาแต่ห้องค่อยชาก็
อัน
สี่กล่องเมื่อเช้า
ต่อย เรียกแม่มา
แม่
สามตัว
มานี่แป๊บนึง
อืมมาค่ะมาใส่ชุดสวยนี่
ใช่ให้เบิ้ง อันนั้นน่ะใส่ไปที่ไหนก็ได้
สวัสดีจ้า เราก็มีเซอร์ไพรส์นะคะวันนี้เซอร์ไพรส์นะคะ เป็นเสื้อกางเกงของช่างพงนะคะ
อันนี้ตั้งพงนะใส่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าค่อยเบิ่งอยู่
ใช่ได้อยู่หรอ
อันนี้มันเป็นเพราะอะไรหรือเปล่ามันอยู่ในลัง
เอวใหญ่
อ๋อยายไม่ได้แกะใช่ไหม
ขี้เกียม
อ๋อจ้า
นี่นะคะ แม่มาต่อยก็มาแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะรออยู่นะคะลุ้น
กินเช็ดยังไม่หาย
ลุ้นลุ้นชุดสวย
ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้นของรางวัล
มี
อันนี้ของพ่อมาต่อยกางเกง
มีความให้ดมด้วยนะคะ
มาจากประเทศ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาเสื้อไอเดียไปก่อน
มันมันมาเป็น
เป็นลังบ่ยาย
เป็นบอ มันมาเป็น แบบไหนล่ะอัน แบบไหนเนาะ
อ้าว
เป็นถุง
อ๋อ
อ๋อเป็นถุงเหรอคะ
อืม
เอา
ส่งมาจากต่างประเทศเลยเหรอ
เอาออฟฟิศ
ส่งมาจากอ่าอหย่างเนาะไต้หวันหรืออหย่าง
พอลงแล้วคลิปนึงอ่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
ผมไม่ให้ลงอยู่ถ่ายแล้ว
อันนี้
นี่นะคะ
ไม่ให้ลง
ค่อยมอบให้อันนี้
มาจากไต้หวันนะคะ
เพราะว่าแกใส่ได้อยู่แล้ว
สังพงพอดีค่ะ
เอลใหญ่นะ
ค่อยถ้าหากก็เปิดมื้อเช้านี้ค่อยให้ตาถาเปิดเลย มื้อเช้านี้มันเปิดกล้อง
เอาแพะเสื้อกระโต
โอ้ยไม่ต้องแม่ค่อยพูดแล้ว
โอ้ยการพอดี
เสื้อใส่ L เอา
เอาพอดีพอดี
อืม
พอดีกับเสื้อสีแดง
เอาเสื้อฟางมัดเท้ามีในเข็มขัดน่ะ
แม่
เสื้อสีแดงใช่ไหม
โอ้กึนเจกยังอยู่อยู่เนาะ
เอาอีนี้อันนี้นะค่อยให้เจ้าใส่
อ๋อ
ก็คือแม่มาต่อยตะหน่อย
คือไหม
คือคือ
นี่ป้า
งามนะคะได้รับแล้วนะคะ
โอ้ยเหมือนแม่มากเลยค่ะ
สวยสวยเหมือนเหมือน
นี่นะคะ
สวยมาก
เหมือนทำไมเลือกทำไมได้
ขอบคุณนะคะ
เลย
เลือกได้สวยจังเลยคะนี่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ป๊าด
ค่ะขอบคุณนะคะ
คักคักคัก
เปิดใส่
มาดาม
คักค่ะ
สีงามเนาะ
นะคะแล้วก็ เอฟ ซี จากต่างประเทศด้วยนะคะ
คือมันเบิดควร
คือเบิดค่ะ
คือนะคะ คือนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาดามเลือกได้ถูกจังเลยถูกใจมากเลยนะค
เหมาะกับช่วงหน้าร้อนมากเลยนะคะแม่อือ
ค่ะสำหรับคลิปนี้สัปปันก็จะ
ะ
หือดีใจด้วยนะคะ
ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เหมาะกับช่วงหน้าร้อนเลยนะคะ
ค่ะ
แต่กางเกงนั้นนะใส่
ค่ะใส่ใส่เวลาหน้าร้อนนะคะ
ใส่ไปเที่ยวใส่ไปไหนก็ได้กางเกงตัวนั้น หรือเสื้อตัวนั้นน่ะ
ใช่แล้วเพราะว่า ใช่ใส่ไปเที่ยวอยู่แล้ว
ดำแดง
สีแดงแรง
ดำแดงนะคะดำดีก็สีไอ
ดำแดงถูกแล้ว
จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน
อะไรนะคะไม่ตกนะคะ
อืม
สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะพ่อมาต่อย
แมน
หรือว่าจะเข้าบ้านกกตูม
เพราะมาต่อยใส่สีแดงขึ้น เข้าไปดูข่าวที่เขาพูดกันเมื่อเช้า
แมนอีหลี
พี่ลีบอก
ข่าวอีหยัง เด้อแม่ยายคลิปอยู่
ข้าวไผ่เด็ด ข้าวไผ่อ่ะ
ที่ฉีกไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องปิดก็ได้มันเป็นความลับเนาะ
โอ้
โอ้เอาใส่ให้เว้าฉัน
ว่าไอ้เขาเขาผูกคอตายมีคนเสียชีวิต
มีคนเสียชีวิตผูกคอตายอีก
หืม
ผูกเมื่อเช้าเสียชีวิตแล้ว
เอามื้อเช้านี่ผูกอีกแล้ว
บ้านเจ้าบ่
มีแล้ว
ลูกตาท่อมมานะแม่ยาย
บ้านเมื่อวานนี้บ้านอันนั้น
คนละอัน
โอ้บ้านั่นนะบ่ผัวนั่นมันคนบุญนะบ่
เอา
มีแล้วเฮ้ย
นี่
น้องมัน
เนาะ
ตาทอม
มันคือคือคือ
ผู้ชายบ่หรือไม่ยิ่ง
เบาลิ่งอ่ะผู้ชาย
แม่นผู้ใดวะ
นี่แม่นี่ไอ้ผมว่า